สวัสดีนักศึกษา นะที่เรียนวิชาเลือกเสรี พลังงานกับสิ่งแวดล้อมนะครับ สัปดาห์นี้ก็จะมาพูดในเรื่องของบทที่ 4 พลังงานถ่านหิน นะครับ มนุษย์นะครับได้นำเอาถ่านหินมาใช้ประโยชน์อย่างยาวนาน นะครับ แล้วก็การบริโภคถ่านหินนั้นก็มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นทุกปี และถือว่าเป็นพลังงานดั้งเดิม นะครับ ถือว่าเป็นพลังงานเชิงพาณิชย์ที่ทั่วโลกนำมาใช้ในภาค อุตสาหกรรมต่างๆนะครับ โดยเฉพาะในการผลิตกระแสไฟฟ้า นะมาดูนะครับ นะความหมาย นะครับถ่านหินหมายถึงว่าหินตะกอนชนิดหนึ่ง ซึ่งสามารถติดไฟได้มีกำเนิดมาจากการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ ของพันธุ์พืชไม้ต่างๆ ที่สลายตัว และสะสมอยู่ในลุ่มน้ำหรือแอ่งน้ำต่างๆ นับเป็นเวลาหลายร้อยล้านปี เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงของผิวโลก เช่น เกิดแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด หรือมีการทับถมของตะกอนมากขึ้น ทำให้แหล่งสะสมตัวนั้นได้รับการกดดัน และความร้อนที่อยู่ ภายในโลกเพิ่มขึ้น ถ่านหิน มีลักษณะเป็นชั้นๆ ที่คล้ายกับ การเกิดโครงสร้างของพวกหินตะกอน ส่วนมากจะเกิดร่วมกับพวกหินดินดานและหินทราย หากศึกษาอย่างละเอียดจะพบว่าถ่านหินยังคงรักษาสภาพบางอย่างเอาไว้ เช่น เปลือก กิ่งใบและรากไม้ แต่จะมีส่วนประกอบทางเคมีเปลี่ยนไป และถ่านหินอาจจะมีลักษณะที่แตกต่างไปจากหินตะกอนอื่นๆ เพราะบางครั้งพบว่ารากของต้นไม้ที่กลายเป็นถ่านหิน ฝังลึกอยู่ในหินดินดานแสดงว่าต้นไม้คงเกิดและตายที่นั่น โดยไม่ได้ถูกพัดพาไปสะสมตัวบริเวณอื่นเหมือนหินตะกอน ซึ่งนะครับนักธรณีวิทยาเนี่ยมีความเชื่อว่าอาณาบริเวณที่เป็นต้นกำเนิดของถ่านหินคือบริเวณที่ชื้นแฉะ ด้วยเหตุผลที่ว่าปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ของต้นไม้ไปเป็นถ่านหินขั้นต่ำ โดยปรากฏให้เห็นเป็นที่ชื้นแฉะและมีโอกาสเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเกิดขึ้นได้ใน สภาวะเช่นนี้ โดยมีการเปลี่ยนสารอินทรีย์ให้กลายเป็นถ่านหินเช่นบริเวณที่แห้งแล้งหรือบริเวณที่มีน้ำไหลมากๆมีปริมาณก๊าซออกซิเจนที่สูง เมื่อต้นไม้ตายลงก็จะเกิดการเน่าเปื่อยผุพัง จนหมด แต่ในบริเวณที่เป็นน้ำขังหรือน้ำนิ่งเช่นบึงหนอง การถ่ายเทออกซิเจนจะไม่สะดวกและจะถูกใช้หมดไปโดยไม่มีปริมาณออกซิเจนใหม่มาทดแทน อันนี้คือ นะครับภาพแสดงการแปรสภาพเป็นถ่านหิน นะครับที่ระดับ นะครับ ความลึก นะความดันความร้อนและเวลาที่เพิ่มขึ้น นะอันแรกก็จะกลายเป็น peat นะครับเป็น peat นะครับเป็น peat นะครับ นะแล้วก็เป็น นะลิกไนท์นะครับ peat เนี่ยนะครับเมื่อได้เวลานานขึ้นนะความดันความร้อนความลึกมากขึ้นก็จะกลายเป็นลิกไนท์เมื่อ นะต่อมาก็กลายเป็นลิกไนท์ก็จะเป็น subbituminous นะครับแล้วต่อมาก็เป็น bituminous นะครับแล้วสุดท้ายก็จะเป็นแอนทราไซต์ นะซึ่งเป็นถ่านหินที่มีคุณภาพดีที่สุด นะครับอันนี้คือการแปรสภาพเป็นถ่านหินนะครับ ประเภทของถ่านหิน ถ่านหินที่กำเนิดจากแหล่งต่างกันจะมีองค์ประกอบและคุณสมบัติต่างกันและถูกแบ่งประเภทไว้เป็นลำดับ ชั้น ตามความสมบูรณ์ของ ทางธรณีวิทยาที่กลายเป็นถ่านหินเขาเรียกว่า qualification process นะครับเราสามารถแยก นะครับได้เป็น 5 ประเภทนะครับ ตามปริมาณค่าคาร์บอนที่น้อยที่สุดไปหามากที่สุดคือ peat lignite subbituminous bituminous และ anthracite ตามระยะเวลาการเกิดซากพืชซากสัตว์เหล่านั้น ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นถ่านหินชนิดต่างๆอันแรก peat นะครับเป็นขั้นแรกในกระบวนการเกิดถ่านหินประกอบด้วยซากพืชซึ่งบางส่วนได้สลายตัวไปแล้ว แต่ซากพืชบางส่วนยังสลายตัวไม่หมด ยังมองเห็นเป็นลำต้นกิ่ง หรือใบ มีสีน้ำตาลถึงสีดำมีปริมาณคาร์บอนต่ำประมาณร้อยละ 50 ถึง 60 โดยมวล มีปริมาณออกซิเจนและความชื้นสูงแต่สามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงได้นะครับอันนี้คือ peat 2 ลิกไนท์ ลิกไนท์เป็นถ่านหินที่มีสีน้ำตาลผิวด้าน มีซากพืชหลงเหลืออยู่เล็กน้อยมีคาร์บอนร้อยละ 60 ถึง 75 มีออกซิเจนค่อนข้างสูงมีความชื้นมากค่าความชื้นสูงถึงร้อยละ 30 ถึง 70 เมื่อติดไฟนะครับลิกไนท์เนี่ยจะมีควันและเถ้าถ่านมาก เป็นถ่านหินที่ใช้ เป็นเชื้อเพลิงสำหรับผลิตกระแสไฟฟ้าและในอุตสาหกรรมการบ่มใบยาสูบนะครับนี่คือลิกไนท์ 3 ซับบิทูมินัส อันนี้คือเป็นถ่านหินที่ใช้เวลาในการเกิดนานกว่าลิกไนท์มีสีน้ำตาลถึงสีดำผิวมีทั้งด้านและเป็นมันมีทั้งเนื้ออ่อนและเนื้อแข็งมีความชื้นประมาณร้อยละ 25 ถึง 30 มีคาร์บอนสูงกว่าลิกไนท์ เป็นเชื้อเพลิงที่มีคุณภาพนะครับเหมาะ ในการผลิตกระแสไฟฟ้าและก็ใช้ในงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับอันที่3นี่ ซับบิทูมินัส 4. บิทูมินัส อันนี้คือเป็นถ่านหินที่ใช้เวลาในการเกิดนานกว่าซับบิทูมินัส เนื้อแน่นแข็ง มีสีน้ำตาลถึงสีดำสนิท ประกอบด้วยชั้นถ่านหินสีดำมันวาวใช้เป็นเชื้อเพลิงเพื่อการถลุงโลหะ และเป็นวัตถุดิบเพื่อเปลี่ยนเป็นเชื้อเพลิงอื่นๆ 5. แอนทราไซต์ อันนี้คือเป็นถ่านหินที่ใช้เวลาในการเกิดนานกว่าบิทูมินัส มีลักษณะดำเป็นเงา มันวาวมาก มีรอยแตกเว้าแบบก้นหอย มีปริมาณคาร์บอนประมาณร้อยละ 90 ถึง 98 ความชื้นต่ำประมาณร้อยละ 2 ถึง 5 มีค่าความร้อนสูง แต่ติดไฟยาก เมื่อติดไฟแล้วนะครับ ให้เปลวไฟสีน้ำเงินไม่มีควันและไม่มีสารอินทรีย์ระเหยออกมาจากการเผาไหม้ นะครับ แล้วก็ใช้เป็นเชื้อเพลิงในอุตสาหกรรมต่างๆ อันนี้คือรูปนะครับถ่านหิน นะครับ ประเภทต่างๆนะครับ ได้แก่พีชนะพีช อันนี้คือลิกไนท์อันนี้คือซับบิทูมินัส อันนี้คือบิทูมินัส และอันนี้คือ แอนทราไซต์ มาดู ตารางนะครับ เปรียบเทียบคุณสมบัติต่างๆของถ่านหินแต่ละชิ้นที่กล่าวมานะครับ ก็มีแอนทราไซต์นั้นจะมีค่าความร้อนที่สูง นะครับ ปริมาณความชื้นก็ต่ำนะขี้เถ้าก็ต่ำ กำมะถันก็ต่ำ นะครับ เมื่อเทียบกับลิกไนท์เห็นไหมครับลิกไนท์ความร้อนต่ำถึงปานกลางเห็นไหมครับ ปริมาณความชื้นก็สูง ขี้เถ้าสูง แล้วก็ปริมาณกำมะถันมีทั้งต่ำและสูง นะครับ อันนี้คือตารางเปรียบเทียบ นะครับ ระหว่างตัวที่ดีที่สุดกับตัวที่ ไม่ดีนะครับ ค่าความร้อน นะครับ ค่าความร้อนของถ่านหิน ประเภทต่างๆนะครับพีช นะครับพีช นะครับ สีน้ำตาล นะครับ นะมีค่าความร้อนอยู่ระหว่าง 3,000 ถึง 5,000 BTU ต่อปอนด์ นะครับลิกไนท์นะครับ มีสีน้ำตาลดำ นะครับ มีค่าความร้อนนี่ 7,000 BTU ต่อปอนด์ นะครับบิทูมินัสนะครับ สีดำ นะครับ มีค่าความร้อนอยู่ระหว่างอยู่ 12,000 BTU ต่อปอนด์นะครับแอนทราไซต์มีสีดำนะครับ มีค่าความร้อนเนี่ย 14,000 BTU ต่อปอนด์อันนี้ก็คือ นะครับ ค่าความร้อนนะและความแตกต่างของถ่านหินชนิดต่างๆนะครับ มาดูนะครับว่าทั่วโลกของเรามีถ่านหินประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งจากการสำรวจนะครับพบว่าโลกนั้นนะครับมีปริมาณถ่านหินสำรองประมาณ 9,948 พันล้านตัน นะครับนะ948 พันล้านตัน นะครับซึ่งในปี 2550 มีการใช้ถ่านหิน 7,000 นะ 7.075 พันล้านตัน นะเทียบได้กับปริมาณน้ำมันดิบ 75 ล้านบาร์เรลต่อวัน นะหรือเทียบกับก๊าซธรรมชาติ 51 ล้านบาร์เรลต่อวัน ปริมาณถ่านหินที่อยู่กระจายอยู่ใน 10 ประเทศทั่วโลกนะครับ ซึ่งประเทศที่พบถ่านหินมากที่สุดนะครับก็คือ นะอเมริกาประเทศรัสเซียประเทศจีนออสเตรเลียแล้วก็อินเดียนะครับอันนี้คือประเทศที่มีปริมาณสำรองถ่านหินมากที่สุด นะครับ ซึ่งถ่านหินนั้นเราถือว่าเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลนะที่มีปริมาณมากที่สุดบนโลกของเราและก็มีแหล่งกระจายอยู่ในประเทศต่างๆทั่วโลก ซึ่งแตกต่างจากน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่มีแหล่งส่วนใหญ่อยู่ในประเทศทางตะวันออกกลางและประเทศรัสเซีย จากการคำนวณด้วยอัตราการผลิต การใช้ถ่านหินณปัจจุบัน นะครับจะพบว่าถ่านหินจะสามารถใช้ได้อีก นะครับแค่192 ปีนะครับทั่วโลกของเรานี่ มาดูนะครับว่าประเทศที่มีปริมาณ สำรองถ่านหินมากที่สุดนี่เท่าไหร่นะครับอันนี้คือสำรวจตั้งแต่ปี 2552 หน่วยเป็นพันล้านตันนะครับ นะประเทศแรกนะครับรัสเซียอเมริกานะประเทศแรกอเมริกา นะครับ มีปริมาณสำรองถ่านหินนะครับรวมแล้วเนี่ยทั้ง แอนทราไซต์ลิกไนต์ซับบิทูมินัสลิกไนต์รวมทั้งหมดแล้วนี่นะครับ 237,000 นะครับพันล้านตัน นะครับ 237,000 พันล้านตัน คิดเป็นร้อยละ 22 ของโลกนะครับ ก็คือถ่านหินทั่วโลกนี่อเมริกาถือครองอยู่ 22% เกือบหนึ่งใน นะครับเกือบหนึ่งใน สี่นะครับอันนี้คือประเทศอเมริกามีถ่านหินสำรองนะครับ นะ1 ใน 4ของโลกเรานะครับอเมริกา อันที่2ครับรัสเซียนะครับมีถ่านหินสำรอง นะรวมกันแล้วนี่ 157,000 พันล้านตัน นะคิดเป็น 14% ของโลกของเราทั้งหมดนะครับ จีน นะครับมีถ่านหินเนี่ย 114,000 พันล้านตัน นะคิดเป็น 12% ของโลกเรา ออสเตรเลียนะครับมีถ่านหินรวมแล้วนี่ นะ 76,000 พันล้านตันนะครับคิดเป็นประมาณ 9% ของโลกเรา อันนี้คือประเทศที่มี นะสำรองถ่านหินมากที่สุดนะครับของโลกเรานะครับ การบริโภคถ่านหิน นะครับ ประเทศที่บริโภคถ่านหินมากที่สุดในโลกนะครับ ก็คือประเทศจีน ในประเทศจีนประเทศเดียวนั้นนะครับ บริโภคถ่านหินเนี่ย 50% นะของโลกนะครับ ก็คือประเทศจีนเนี่ยใช้ถ่านหินรวมแล้วเนี่ย ครึ่งหนึ่งของโลกนะครับรองลงมาคืออเมริกานะครับ นะ 12.5% นะครับ ก็คือ1ใน8ของโลกเรา ลำดับ3คืออินเดียนะครับ คิดเป็น1ใน10ก็คือ 9.9% ของโลก นะครับ อันนี้คือการบริโภคถ่านหินของโลกเราว่าประเทศไหนที่บริโภคถ่านหินมากที่สุดนะครับ อันนี้คือภาพนะครับโรงไฟฟ้าถ่านหินในประเทศเยอรมัน นะครับ การสำรวจนะถ่านหิน นะครับ การสำรวจถ่านหินนั้น นะก็จะมีหลายกระบวนการด้วยกัน อันแรกเขาเรียกว่าการสำรวจทางธรณีวิทยา นะซึ่งจะคล้ายกับการสำรวจนะปิโตรเลียม นะครับ โดยการศึกษา นะธรณีวิทยาพื้นฐานของพื้นที่บริเวณนั้น นะใช้แผนที่นะทางธรณีวิทยาภาพถ่ายทางอากาศ ภาพถ่ายดาวเทียมและดู นะลักษณะทางภูมิประเทศ นะครับ อันนี้ก็คือการสำรวจทางธรณีวิทยา นะครับ อันที่สองครับการสำรวจทางธรณีฟิสิกส์ นะซึ่งการสำรวจทางธรณีฟิสิกส์นั้นจะให้ข้อมูลได้อย่างรวดเร็วครอบคลุมพื้นที่กว้าง และเสียค่าใช้จ่ายในการสำรวจน้อย นะครับทำให้ทราบถึงคุณสมบัติทางฟิสิกส์ของชั้นดินและหินที่มีความลึกแตกต่างกัน นะครับโดยใช้เครื่องมือทางธรณีฟิสิกส์ แล้วนำข้อมูลที่ได้นั้นไปวิเคราะห์คำนวณเพื่อแปลความหมายในเชิงธรณีวิทยาอีกครั้งหนึ่ง วิธีการสำรวจนะครับก็จะใช้ นะหลักการคล้ายๆกับการสำรวจปิโตรเลียมก็คือการวัดค่า ความโน้มถ่วงของโลก การวัดความเข้มของสนามแม่เหล็กโลกการวัดคลื่น การความไหวสั่นสะเทือนเป็นต้น นะครับ โอเคนะครับ นะ บทที่4นะครับพลังงานถ่านหิน นะครับตอนที่1นะครับก็จะนะครับ ใช้เวลาไม่เกิน15นาทีนะครับแล้วก็จะขึ้นตอนที่2ต่อไปนะครับวันนี้ก็จะมีสัก 4-5 ตอนนะให้จบในบทที่ 4นะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าก็จะนัดการสอบ มิดเทอมนะครับ